1 เดือนแล้วที่เขาเอาแม่กับลูกแยกออกจากกันวันนี้น้องเขยก็จะเอาแม่กับลูกกลับมาเจอกัน ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง มาดูกัน
เต๋าเวอจิเนียร์ Family สวัสดีค่ะ วัวที่เนี่ยค่ะ เขาจะเลี้ยงแบบว่า พอได้สัก1 ขวบ เขาจะแยกแม่กับลูกออกจากกันค่ะ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게
ก็เลยถามน้องเขยว่าทำไมต้องแยกออกจากกัน ก็คือจะให้หย่านมนั่นแหละค่ะ
Fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어.
เขาก็จะจับแยกกันเป็นเวลา1 เดือนค่ะ ต่างคนต่างอยู่ค่ะ
I miss you, baby.
น้องเขยบอกว่าแรกๆที่แยกกันเขาก็ร้องค่ะ ร้องทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ ร้องเรียกหากัน
잊어야만 해.
เอาอาหารล่อเรียกมาทางนี้
น้องสาวกำลังไปเรียกตัวแม่มาค่ะ
기억나 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤
นี่ก็ไปเรียกตัวลูกมา
ส่วนทางน้องเขยก็ไปเรียกตัวลูกมาค่ะ
ลูกสองตัว น้องเขยก็ไปเรียกลูกสองตัวมา
ส่วนตัวก็ไม่เคยเลี้ยงวัวค่ะ เลยไม่รู้ว่าเขาต้องเลี้ยงกันยังไง ทางเมืองไทยเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ
추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still really fine.
น้องสาวเรียกตัวแม่
I can control.
อยากจะบอกว่าสัญชาตญาณจริงๆค่ะ สัตว์นี่
ไม่เจอลูกนะ
ก็รักลูกเหมือนกันค่ะ พอเขาเห็นปุ๊บเขาก็รีบวิ่งไปเลยค่ะ
ลูกเขาอยู่ทางโน้น
너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이
พอเห็นลูกเท่านั้นค่ะ เรียกเลยค่ะ
เรียกลูก
เจ้าตัวแม่ก็ค่อยๆมองหาค่ะ ค่อยๆเดิน ส่วนไอ้สองแสบนั้นยังอายอยู่ค่ะ ค่อยๆเลาะค่ะ
ขาว
ยังเป็นวัวเด็กกันอยู่ก็แย่กันไปกระโดดกันมา ตลกมากเลยค่ะ เขาสองตัวค่อยๆเลาะเลาะเลาะค่ะ เขินแหละค่ะดูออก
우리 헤어졌던 수요일 밤이
ยืนมองค่ะ แบบเขินๆ เก่งๆ
마지막 밤이 기억나. 우리 헤어졌
เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นวัวเขินนี่แหละค่ะ เริ่มเต้นเริ่มดีดกัน
기억나지 않게.
ตัวแม่ตัวนี้ก็คงคิดถึงลูกค่ะ ค่อยๆเลาะไปเลาะมาค่ะ
수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.
Baby come.
아무도 모르게
มาแล้วค่ะ ค่อยๆเลาะมาเรื่อยๆค่ะ
또 티가 났나 봐. Sound really fine.
อ๋อ
시간이 길었었
ดูเอาละกันค่ะ ไอ้หน้าขาวเขากำลังจะทำยังไงกับแม่เขา
I can control.
สัญชาตญาณจริงๆค่ะ น่ารักมากๆ
I miss you baby.
เขาจับแยกกันประมาณ1 เดือนค่ะ
난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해.
ไม่รู้วัวทางไทยเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ ต้องจับแยก
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌
คนที่นี่เขาใช้วิธีเลี้ยงวัวในการลดหย่อนภาษีค่ะ
않게, 기억나지 않게. I still really fine. 다 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still really fine. Hey, yeah. I can control. Hey, yeah. I miss you baby.
และแล้วทุกอย่างก็จบลงอย่างสมบูรณ์ค่ะ
너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던
แฮปปี้ทั้งแม่ทั้งลูกแล้วก็คนเลี้ยงค่ะ
헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억 나지 않게.
Want to go inside, go. Go. Want to go inside, go.
수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. 조금은 서툴렀던 그래서 더 생각나나 봐.
자꾸 뒤척이게 돼. 준비하지 못한 이별이라 그랬었나 봐. 수요일 밤이
Good look, good look. Go see the cows.
우리 헤어졌던 수요일 밤이
Show act. โอ้โห show big show pit bull.
너와의 마지막 밤
สิ่งเล็กๆ น้อยๆ น่ารักน่ารักจากครอบครัวของพวกเราค่ะ
었던 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게 yeah.
แค่ได้ยินเสียงผิวปากก็วิ่งเข้ามาหาแล้วค่ะ
Hello.
น่ารักจริงๆ
Come on. Come on. Come on here. โอ้พิทบู โอ้โห พิทบู โอ้โอ้โหโอ้โหพิทบู โอ้โหพิทบู โอ้โอ้โอ้ We have two pit bull. Oh,
So really fine. 아 무 렇 지 않은 척 아무도 모르게 조심하는 것도 티가
God, we have two pit bull.
ก็จบลงอย่าง happy ending ค่ะ มีความสุขกันทุกๆฝ่าย
시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control.
The cow kick you pump go พี่
I miss you, baby. Hey, hey, yeah.
อย่าลืมกดติดตาม
No,
กด Subscribe กดไล
that one love to play.
ค์ กดแชร์กด
Okay, go shut it up.
กระดิ่งติ๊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 งให้พวกเราเต๋าเวอจิเนียร์
You don't want milk?
Family ด้วยนะคะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않 게.
Happy ending.
I say I'm really fine. 다 잊었다 생 각했 는데 추억이 잠시 널 떠 올린 거야.
เมฆเหมือนภูเขาเลยอ่ะ Yes.
Say I'm really fine. Hey, hey, yeah, yeah. I can control.